เขียงอยู่ไสมันซอยหอมมาไส
ครับ
เดี๋ยวเก็บอยู่ครับ
อ๋อ
คนกำแพงพาหากิน ชาแนล นำเสนอ บ่แม่น โปรโมทครับ มื้อนี้ทีมงานไปใส่กุ้งเต้นมาครับ พุ้นน่ะ เอ้ย โตใหญ่
ๆ นี่ล้างแล้วมันบ่เบิด
บ่ขายเด้อครับ
ฮะ
ของหายาก ผู้ใดอยากกินก็ตามมาครับ พิกัดบ่บอก
อยู่ตลาด
แถวตลาดครับ
ซื้อใส่บัง
นี่ครับ ทีมงาน สายมุด สายมุดครับ
สายมุด
มุดอีกแล้ว
มุดมื้อนี้อาทิตย์หน้าไปเอาครับ สายมุด
พยายามกุ้ง
มีหลายได้อยู่นี่
บ่ถือกับผม เข้าตลาดเลยซื้อกุ้งมาใส่บัง
กระเทียมตำมาบ่ กระเทียมไหม
บ่ใส่ครับ
เอิ้ง
บ่ใส่กระเทียม
เพิ่นจะเฮ็ดหยังมื้อนี้ เฮ็ดหยัง บอกว่าจะเฮ็ดหยังมื้อนี้
หลังจากที่บ้านไปใส่กุ้งครับผม มื้อนี้ได้นะครับ นี่ แต่พอได้กินแล้ว ก็เลยได้มาที่เฮ็ดไอ้ก้อยโคโยตี้ของมื้อนี้
ได้
ครับ ไอ้แจ่วเนาะ ไอ้แจ่วกุ้ง แล้วก็ก้อยโคโยตี้ผม
ใส่มะนาว
ถ้าเบิ่งตอนเต้นในปากเด้อ เราสิเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ
เด็ดว่าซอย
พ่อครัว
ซอยเลยครับผม
มื้อนี้พ่อครัวเป็น
ลาย
นมต้องคนคนอุดร
สวัสดีครับ
ครับพ่อครัว อันนี้มันพ่อครัว อันนี้ทากิน
อันนี้พันลำปาง
ลำปางครับ ลงเครื่องเมื่อวานนี่
โอ้ย ไปครับ สนามบินเนาะ
สนามบินครับ พุ่นเด้
เพิ่นขี่เครื่องมา มันกระโดดลงเลย ลงนี่พอดี ข้าวใส่กุ้ง
จัดไปวะสิ
อันนี้สร้างภาพครับ มื้อวานต้นน้ำครับ มื้อวานต้นน้ำ
ดอกดำครับ มื้อวานครับผม
เดี๋ยวไปลงยูทูบ เดี๋ยวคือ
ลงคลิปอะไร คลิปเอาไปยัง
นะครับ
เอาใส่เลยลุง
นี่การมัน
เออ นี่ครับ
สุดยอดเลย
เมนูครับ กำลัง
โอ้ หอม
เต้น
คักวะ
สะระแหน่ใส่ ผักใส่
ตะเกียบเก็บผักอยู่
เสีย
พริก
ตำจักบาทดู
ครับผมได้
เอา ทางนั้นเขามีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์นะ
เดี๋ยวจะติดตามอีกครับ เบิ่งพุ่นน่ะ อยู่ในกะละมังก็หลายครับ
รอฟังต่อไป
เอาตัวว่านไว้ว่านเลย หอม โอ้ ได้กลิ่นหอมเหรอ
เจ้า โดยตรงครับ ทีมงานครับ
ครับผม
เดี๋ยวมื้ออื่นจัดหนักกว่านี้ครับ มื้ออื่น
มื้ออื่น
ก็แบกกระสอบครับ
มื้ออื่น ไอ้เห็นปลาใหญ่ลืมไปเบิ่งของแท้ รอติดตามเบิ่งนะครับเด้อ
น้องก็ถือกี่ดิน
ติดตามนะครับเด้อ กดติดตามไว้ กดติดตามไอ้คนกำแพงหากินแซ่บไปครับ ว่ามื้อนี้ได้เจอคลิปเด็ดๆเลยมื้อ
ถ้ามันโดนน้ำแล้วมันสิเน่าเด้ มัน